สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 22 ตุลาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 70 จากวันนี้ 72 เรื่องแรกมาพูดถึง Bitcoin Wallet รุ่นดึกดำบรรพ์รุ่น 2009 เป็น Wallet ที่เจ้าของเนี่ยเขาสะสม Bitcoin แล้วก็ขุด Bitcoin ตั้งแต่ปี 2009 เพื่อนๆ Wallet นี้เนี่ยบางคนเรียกว่า Ancient Bitcoin Wallet นะครับ คือ wallet ของวาฬเนี่ยจริง ๆ มีเยอะมากนะแต่กระเป๋าใบนี้ความ unique ความแตกต่างคือ มันเป็นกระเป๋าเก่าแก่ และตั้งแต่ปี 2014 จนกระทั่ง 2024 เนี่ยมันแทบจะไม่มันไม่มีการขยับเลยนะตอน 2011 ถึง 2014 เนี่ยมันมีการขยับบ้างเทขายบ้าง แต่หลังจากปี 2014 มันไม่ขยับจนกระทั่งต้นเดือนตุลาคมปีนี้ มันมีการโอน Bitcoin เข้าไป Crypto Exchange Kraken มูลค่าประมาณ 3.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และวันนี้มันมีข่าวว่า Crypto Wallet ตัวนี้เนี่ยเทขาย Bitcoin มูลค่ากว่า 9.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้ Bitcoin ที่เหลือในกระเป๋าเนี่ยเหลืออยู่แค่ 72 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,077 BTC ซึ่งก็ยังเยอะนะครับ คือกระเป๋าใบนี้เนี่ยเพื่อนๆ ตอนปี 2014 มูลค่าพอร์ตของกระเป๋าเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 16-17 ล้านบาทไทย แต่หมอเนี่ยถือมาแบบ Diamond Hands จนกระทั่งพอร์ตเขามูลค่า 70-80 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งพอข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยชุมชน Crypto ก็แน่นอน มีหลายคนตั้งสมมติฐานว่า เอ๊ะหรือวาฬรู้อะไร เจ้ารู้อะไร ไม่ขยับมานานอยู่ดีมาเทขาย บางคนก็มองว่าเขาอาจจะขายมาซื้อรถซื้อบ้านซื้อ iPhone หรือเปล่า เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงมีทฤษฎียังไง คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงข่าวที่เป็นประเด็นพอสมควรวันนี้ ข่าวเกี่ยวกับธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB แล้วก็ประธานธนาคารกลางสาขา Minneapolis คุณนิวแคสคารีคือล่าสุดเนี่ยทางธนาคารกลางยุโรปเขาเปิดตัวบทความที่เรียกว่า The Distributional Consequences of Bitcoin หรือประมาณว่าผลกระทบของการกระจายสัดส่วนของ Bitcoin นะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลผมเข้าไปอ่านเนี่ยเขาพูดในลักษณะที่ว่าราคาของ Bitcoin ที่มันพุ่งขึ้นทุกวัน มันอาจจะส่งผลร้ายต่อสังคมในอนาคต เพราะคนกลุ่มที่ได้ประโยชน์มากที่สุด คือคนกลุ่มแรกที่เข้ามา ส่งผลให้เกิดความไม่เท่าเทียมกัน ระหว่างคนเก่าคนใหม่ และโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้เข้ามาถือ Bitcoin ซึ่งตรงนี้เขามองว่าคนเก่าที่ถือ Bitcoin มานานแล้วกำลังขโมยคุณค่าทางเศรษฐกิจของคนที่ยังไม่ได้เข้ามาถือ Bitcoin นะครับพอบทความนี้ออกมาเนี่ยชุมชน Crypto บนโลกโซเชียลงงเป็นไก่ตาแตกสรุป ECB คุณต้องการอะไร และเขาก็ปิดท้ายเดิมๆเรื่องเดิมๆการใช้พลังงานในการบริหาร Bitcoin Network ประกอบกับธุรกรรมที่ผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นจาก Bitcoin เนี่ย กำลังจะสร้างความเสียหายให้กับสังคมอย่างมหาศาล และทางธนาคารกลางยุโรปร้องขอให้หน่วยงานกำกับดูแลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันหาวิธีควบคุมก่อนที่ภัยร้ายของ Bitcoin จะเกิดขึ้น นะครับ คือเมื่อ2วันก่อนพอบทความนี้มันออกมาเนี่ยหลายคนก็เสียหัวไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ล่าสุด ประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขา Minneapolis คุณนิวคัสแครีเนี่ย บุคคลที่ต่อต้าน Crypto มาโดยตลอดแกก็ออกมาเหมือนกับได้ทีขี่แพะไล่ออกมาพูดประมาณว่า ธุรกรรมที่เกิดขึ้นบน Bitcoin Network เนี่ยนับวันมันยิ่งน้อยมาก และถ้ามีเนี่ยมันก็เฉพาะพวกค้ายา และพวกที่เป็นกิจกรรมผิดกฎหมาย illegal activity นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลระหว่างข่าวของ ECB กับข่าวของประธาน FED สาขา Minneapolis เนี่ย มันก็แน่นอนทำให้ราคาของ Bitcoin ไม่มากก็น้อยได้รับผลกระทบนะครับคนใหม่ที่ เพิ่งเข้ามาหรือยังไม่รู้จัก Bitcoin หรืออาจจะเป็นเด็กจบใหม่ ที่อาจจะจบเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยพอเขาเห็นข่าวแบบนี้เขาต้องคิดแล้วว่า เดี๋ยวก่อนนะ Bitcoin มันส่งผลต่อสังคมหรือเปล่ามันทำไมแม้กระทั่งประธาน FED สาขานี้ยังออกมาโจมตีทำไม ECB ออกมาโจมตี แต่ถ้า เด็กจบใหม่คนนั้นไปทำงาน Wall Street ไปเห็นคนที่เคยเป็น อดีตประธาน FED มานั่งเป็นที่ปรึกษา banker หรือ banker ไปรับราชการ 5 ปีไปสร้างกฎระเบียบก่อนกลับมาทำเงินก่อนกลับมาหาช่องโหว่ ในการสร้างรายได้มหาศาลเพื่อเพื่อนเขาใน Wall Street เนี่ย ผมว่าเด็กจบใหม่คนนั้นจะร้องอ๋อทันทีนะตรงเนี้ยมันเป็น วงกรรมวงเวียนนะคุณเนียวเนี่ย จริงๆแกเคยเป็นเด็กหรือเคยทำงานที่ Goldman Sachs มาก่อน นะครับหลายคนเคยเป็นเด็ก Goldman Sachs แล้วก็มารับราชการแล้วก็กลับออกไปเป็นที่ปรึกษา Morgan Stanley บ้าง JP Morgan บ้างอะไรบ้าง วนไปแล้วก็วนมา ทุกครั้งที่ Bitcoin เป็นขาขึ้น บังเอิญหรือไม่บังเอิญพวกนี้ชอบออกมาปล่อย FUD เพื่อนเพื่อนคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
การถูกแต่งตั้งเป็นคุณป้าข้างบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
คุณสมบัติต้องได้
คุณป้าต้องรู้เรื่องทุกคนในละแวกบ้านนะครับ
หูไวตาไว
คุณจะออกรถใหม่ไฟแนนซ์มายึดรถมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลไม่ต้องบอกใครนะ
เดี๋ยวป้ากระจายข้อมูลให้
ทะเลาะกับแฟนหย่าร้างปัญหาครอบครัว
ป้าจะรู้เหตุผล
และบทสนทนาของคุณป้าข้างบ้านเนี่ยคล้ายกันเกือบทั้งประเทศ
คำพูดที่ว่า
ป้าไม่อยากยุ่งหรอก